สวัสดีจ้าทุกคนสำหรับอัน คนที่ถามแม่น้องเล่มาเนาะเรื่องซีซีครีมแม่น้องเล่ใส่ตัวใดแม่น้องเล่ใส่ตัวนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นตัวเก่าที่ใส่หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่น้องเล่สิถอดให้เบิ่ง ใส่หมดแล้ว ใส่หมดเกลี้ยง รุ่นนี้ก็บ่มี refill นะจ๊ะแม่น้องเล่ใส่สามเดือนเนาะสามเดือนกว่าๆสี่เดือนเลยว่าสันเถาะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวแม่น้องเล่สิมาแกะโตใหม่ให้เบิ่งกันระหว่างที่เฮาแกะโตใหม่ไปนำแม่น้องเล่ก็ขอฝากถึงลูกค้านี่เด้อจ้า ลูกค้าที่น่ารักเข้ามาสั่งสินค้ากับแม่น้องเล่เนาะแม่น้องเล่ก็อยากบอกว่าให้ติดต่อมาในเด้อจ้าสั่งสินค้าไว้ตั้งหารักเลยว่าสันเถาะแม่น้องเล่ก็ไปซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอันสัญญงสัญญากันสดิบดีพอถึงวันแล้วแม่น้องเล่ก็ไล่ไปหาแล้วก็บ่ตอบมาอีหยังจังใดเกิดขึ้นมีชีวิตอยู่หรือเปล่ากะติดต่อแม่น้องเล่มาในเด้อถ้ามีชีวิตอยู่กะแม่น้องเล่ก็มาพูดคุยกันได้เนาะจ้าเนาะอัน กะให้เขามาบอกกันแน่ว่าสันเถาะอย่าถ้าสั่งไปแล้วนี้หายไปเลยถ้าบ่นั่นมาทำลายแม่แบบแม่น้องเล่แบบนี้แม่น้องเล่ก็สิเอารูปอันอันสวยงามขึ้นโชว์นะจ๊ะเขามาติดต่อแม่น้องเล่เด้อเพราะว่าอัน อันต้องมาตรงเวลาต่อกันเนาะบ่แม่นว่าอันมาเฮ็ดให้กันเสียหายหรอให้อัน เฮาเสียหายจังซี่แม่น้องเล่ก็ฝากถึงนะจ๊ะ ให้มาติดต่อแม่น้องเล่นะจ๊ะถ้า ถ้าจังใดบอกแม่น้องเล่นำแม่น้องเล่บ่โกรธบ่เคืองถ้าติดต่อมาเนาะอันเพราะว่า เฮาจังใดก็สิได้คุยกันแต่ว่าถ้าหนีหายเงียบหายมาสั่งของแล้วหนีหายเงียบหายแม่น้องเล่สิเอารูปมาบอกแม่ค้าทุกคนว่าให้ระวังดีๆเพราะว่าบุคคลนี้เป็นบุคคลอันตรายกันแล้วกันเนาะให้ติดต่อแม่น้องเล่มากันแล้วกันเพราะว่าแม่น้องเล่กะ ไล่ไปก็บ่ตอบก็บ่รู้ว่าหมายความว่าจังใดกะ จักสิว่าจังใดเนาะคน ถ้าลูกค้าตั้งตั้งใจหรือว่าอัน บ่ทันได้มีเวลาอีหยังกะเขามาคุยเขามาบอกกันแน่บ่แม่นหนีหายเงียบไปจังซี่นะจ๊ะอันป้าแล้วก็เลยนี่แม่น้องเล่ก็สิไปอันซีซี่ตัวนี้เลยนะจ๊ะแม่น้องเล่สิพามาทดลองเนาะอืมอันนี้เป็นสีชมพูแม่น้องเล่ใส่สองสี กันแล้วกันอันนี้มันก็สิมีฟอยล์ติดให้ อันนี้ก็สิเป็นกันกระจกมันเนาะ แกะออกเลยบัดนี้ แกะออกเลย แกะแล้วนี่เขาก็กดหมองนี้เนาะกดปื๊ดปื๊ดนี่กดหูมันนี่ อันแรกๆมันก็สิกดฝืดจักหน่อยก็กดหลายๆเทื่อนี่ครีมมันก็สิออกมาออกมาเขาก็ใส่ อันนี้ทาไป กดไปเนาะอืม เห็นบ่กดแป๊บเดียว เนียน เนียนเข้าไปกับผิวเฮาเลย นี่ข้างข้างบ่ได้ทาอันนี้ข้างนี้ทาแล้วเนาะ มันก็แตกต่างกัน ซึ่งมันใส่ดีแล้วก็เป็นโตบำรุงผิวหน้าเฮาแล้วก็บ่เฮ็ดให้หน้าเฮาเหนอะหนะเนาะแม่น้องเล่ก็ใส่ซีซีครีมแต่ซีซีครีมทาแล้วก็อัน ทาอันนั้นไหมก็ฉีดสเปรย์ก็ออกจากบ้านได้เนาะบ่ได้ทาแป้งอืม นี่เห็นบ่เฮาก็กด หน้าเฮาก็สิมันเงาแบบสาวเกาหลีเลยว่าซั่นเถาะ แม่น้องเล่ก็มาขายของแบบลูกทุ่งแบบบ้านๆจังซี่ล่ะผู้ใดสิสั่งของของแม่น้องเล่หาลักอันขึ้นละลู่โตกะฟ้าวติดต่อมาเด้อค่ะบ่นั้นแม่น้องเล่กะ ถือว่า มาเฮ็ดให้แม่น้องเล่เสียหายเนาะสั่งของแล้วกะบ่เอาบ่รับผิดชอบแม่น้องเล่ก็สิขอแจ้งภาพขึ้นนะจ๊ะขึ้นเพราะขึ้นเพราะว่าหยังที่เตือนแม่ค้าทั้งหลายจังสิบ่ได้ไปเฮ็ดกับคนอื่นอีกเพราะว่าเงินมันบ่แม่นน้อยๆแม่น้องเล่ได้ซื้อของมาให้แล้วก็บ่มาติดต่อไลน์ไปก็บ่ตอบบ่รู้ว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนาะถ้ามีชีวิตอยู่ก็ฟ้าวติดต่อมาเด้อก่อนที่แม่น้องเล่สิส่งรูปให้แม่ค้าในเกาหลีทุกคนนะจ๊ะมื้อนี้ก็เข้ามาบอกมาแจ้งกันแล้วนะจ๊ะ <laughs> แม่น้องเล่ก็บ่ได้ว่าหยังดอก คันเขามาติดต่อถ้าว่าบ่เอาก็บ่เอาแม่น้องเล่ก็สิเออบ่ได้รอคอยเนาะเพราะว่าการไปเฮ็ดจั่งซี้กับแม่ค้าคนอื่นมันก็เจ็บปวดรวดร้าวนะจ๊ะอันสัญญากินจังแล้วว่าสิเอาแล้วก็อัน <laughs> บอกให้เฮาไปซื้อมาแล้วก็ประมูลราคาแล้วก็บ่มาติดต่อแล้วก็หายเงียบไปเลยมันหมายความว่าจั่งใดก็ เขามาบอกในไลน์กันแล้วกันนะจ๊ะถ้าบ่นั้นแม่น้องเล่ก็สิส่งภาพให้แม่ค้าทุกคนในเกาหลีเนาะก็ถือว่าเสียเครดิตไปเลยกันแล้วกันกับลูกค้าอันที่ ที่แม่น้องเล่ก็สิมาจัดอันลูกค้าเฉพาะของแม่น้องเล่กันแล้วกันลูกค้ายอดเยี่ยมเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้ายอดแย่ก็เอาไว้อีกส่วนหนึ่งแม่น้องเล่ก็จำไว้ในหัวใจกันแล้วกันเนาะอย่าจะเข้าไปเฮ็ดกับแม่ค้าคนอื่นแบบนี้อีกกันแล้วกันนะจ้าเนาะฝากไว้ก่อนจ้าบ๊ายบายไปแล้วจ้า